สวัสดีค่ะ วันนี้ในวิชาจินตคณิต สามศูนย์สาม นะคะ วันจันทร์เราอยู่กันที่หน้า ยี่สิบเก้า นะคะ หน้า ยี่สิบเก้า มาทำคอลัมน์ B ไปพร้อมๆกันนะคะ ตอนนี้เราก็ยังอยู่กันที่กี่บรรทัดเนี่ย สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด บรรทัด แต่เป็นสองหลัก สองหลัก เจ็ด บรรทัดนะคะ มาเริ่มกันที่ข้อหนึ่ง เห็นนะคะ กลัวมองไม่เห็น ข้อ บี หนึ่ง นะคะ สามสิบแปด เก้าสิบเอ็ด ห้าสิบแปด ยี่สิบเก้า เจ็ดสิบ ห้าสิบสี่ ยี่สิบหก สามสิบแปด มีสามกับแปด เก้าสิบเอ็ด มีเก้ากับหนึ่ง เก้าไม่ได้ลบหนึ่งเพิ่มสิบนะคะ หนึ่งปัดขึ้นหนึ่งเมตร ห้าสิบแปด มีห้ากับแปด แปดไม่ได้ลบสองเพิ่มสิบ ยี่สิบเก้า มีสองกับเก้า สองไม่ได้ลบแปดเพิ่มสิบ เก้าไม่ได้ลบหนึ่งเพิ่มสิบ เจ็ดสิบ มีเจ็ดกับศูนย์ ห้าสิบสี่ มีห้ากับสี่ ห้าไม่ได้ลบห้าเพิ่มสิบ สี่ไม่ได้ลบหกเพิ่มสิบนะคะ ยี่สิบหก มีสองกับหก สองไม่ได้บวกห้าลบสาม หกมีห้ากับหนึ่งรวบ ข้อนี้ตอบ สามหกหก ค่ะ เคลียร์ก่อนนะคะ ต่อไปข้อสอง สี่สิบสอง ห้าสิบเก้า ลบเจ็ดสิบหก สี่สิบสอง เดี๋ยวนะคะ คุณครูปรับ ห้าสิบเอ็ด เก้าสิบสาม ลบแปดสิบ นะคะ มาดู สี่สิบสอง มีสี่กับสอง ห้าสิบเก้า มีห้ากับเก้า เก้าไม่ได้ลบหนึ่ง เพิ่มสิบไม่ได้ลบเก้า เพิ่มสิบในหลักร้อย ลบเจ็ดสิบหก ลบเจ็ดกับหก ลบเจ็ดไม่ได้ลบสิบ เพิ่มสาม ลบหกไม่ได้ลบสิบบวกห้าลบหนึ่งนะคะ สี่สิบสอง มีสี่กับสอง สี่ไม่ได้บวกห้าลบหนึ่ง สองปัดขึ้นสองเมตร ห้าสิบเอ็ด มีห้ากับหนึ่ง ห้าไม่ได้ลบห้าเพิ่มสิบ หนึ่งปัดขึ้นหนึ่งเมตร เก้าสิบสาม มีเก้ากับสามนะคะ เก้าไม่ได้ลบหนึ่งเพิ่มสิบ สามไม่ได้ลบเจ็ดเพิ่มสิบ ลบแปดสิบ ลบแปดกับศูนย์ ลบแปดไม่ได้ลบสิบเพิ่มสอง ศูนย์ คำตอบคือ หนึ่งสามหนึ่ง นะคะ เขียนเสร็จแล้ว เคลียร์เลยนะคะ มาดูข้อต่อไปอ่านโจทย์ หกสิบเจ็ด เจ็ดสิบหก ลบสามสิบสอง โทษค่ะ หกสิบเจ็ด เจ็ดสิบหก สามสิบสอง แปดสิบเอ็ด สี่สิบเก้า ห้าสิบ ยี่สิบสาม หกสิบเจ็ด มีหกกับเจ็ด เจ็ดสิบหก มีเจ็ดกับหก เจ็ดไม่ได้บวกสองลบห้าเพิ่มสิบ หกไม่ได้บวกหนึ่งลบห้าเพิ่มสิบ สามสิบสอง มีสามกับสอง สามไม่ได้บวกห้าลบสอง สองไม่ได้บวกห้าลบสามนะคะ แปดสิบเอ็ด มีแปดกับหนึ่ง แปดไม่ได้ลบสองเพิ่มสิบ หนึ่งปัดขึ้นหนึ่งเมตร สี่สิบเก้า มีสี่กับเก้า เก้าไม่ได้ลบหนึ่งเพิ่มสิบ ไม่ได้ลบเก้าเพิ่มสิบในหลักร้อย ห้าสิบ มีห้ากับศูนย์ ยี่สิบสาม มีสองกับสามโดยตรง ข้อนี้ได้เท่าไหร่คะ สาม เจ็ด แปด นะคะ ต่อไปข้อสี่ สามสิบสี่ เก้าสิบหก ลบสิบสอง สิบสี่ ลบหกสิบเจ็ด แปดสิบห้า ลบเจ็ดสิบ สามสิบสี่ มีสามกับสี่ เก้าสิบหก มีเก้ากับหก เก้าไม่ได้ลบหนึ่งเพิ่มสิบ หกไม่ได้ลบสี่เพิ่มสิบ ลบสิบสอง ลบหนึ่งกับสอง ลบสอง ไม่ได้ลบสิบเพิ่มเก้า โทษค่ะ ลบสิบเพิ่มแปด สิบสี่ มีหนึ่งกับสี่ สี่ไม่ได้ลบหกเพิ่มสิบ ลบหกสิบเจ็ด ลบหกกับเจ็ด ลบหกไม่ได้ลบสิบบวกห้าลบหนึ่งนะคะ ลบเจ็ดไม่ได้ลบสิบบวกห้าลบสอง แปดสิบห้ามีแปดกับห้า แปดไม่ได้บวกสามลบห้าเพิ่มสิบ ห้าไม่ได้ลบห้าเพิ่มสิบไม่ได้บวกห้าลบสี่นะคะ ลบเจ็ดสิบ ลบเจ็ดกับศูนย์ ลบเจ็ดไม่ได้ลบสิบเพิ่มสาม ศูนย์ ข้อนี้ตอบ แปดสิบ มีแปดกับศูนย์นะคะ ข้อนี้มีสูตร ค่อนข้างเยอะเลย นะคะ มีทุกตัวนะคะ ข้อห้า หกสิบเอ็ด เจ็ดสิบสาม แปดสิบห้า ยี่สิบสาม หกสิบห้า เก้าสิบสี่ ยี่สิบ หกสิบเอ็ด มีหกกับหนึ่ง เจ็ดสิบสาม มีเจ็ดกับสาม เจ็ดไม่ได้บวกสองลบห้าเพิ่มสิบ สาม แปดสิบห้า มีแปดกับห้า แปดไม่ได้ลบสองเพิ่มสิบ ห้าปัดลง ยี่สิบสาม มีสองกับสาม สามไม่ได้ลบเจ็ดเพิ่มสิบ หกสิบห้า มีหกกับห้า หกไม่ได้ลบสี่เพิ่มสิบ ห้าปัดลงนะคะ เก้าสิบสี่ มีเก้ากับสี่ สี่ไม่ได้ลบหกเพิ่มสิบไม่ได้ลบเก้าเพิ่มสิบในหลักร้อย ยี่สิบ มีสองกับศูนย์นะคะ ข้อนี้ตอบ สี่ สอง หนึ่งค่ะ ต่อไปข้อหกค่ะ คุณครูเลื่อน ข้อหกอ่านโจทย์เลย เจ็ดสิบเอ็ด เก้าสิบสี่ ลบเจ็ดสิบห้า สี่สิบเก้า สิบ ลบสามสิบสอง ลบหกสิบแปด นะคะ เจ็ดสิบเอ็ด มีเจ็ดกับหนึ่ง เก้าสิบสี่ มีเก้ากับสี่ เก้าไม่ได้ลบหนึ่ง เพิ่มสิบ สี่ สี่ไม่ได้บวกห้าลบหนึ่ง ลบเจ็ดสิบห้า ลบเจ็ดกับห้า ลบเจ็ดไม่ได้ลบสิบ เพิ่มสาม ลบห้า ปัดขึ้นนะคะสี่สิบเก้า มีสี่กับเก้า สี่ไม่ได้ลบหก เพิ่มสิบ เก้า มีห้ากับสี่ รวบ สิบ มีหนึ่งกับศูนย์นะคะ ลบสามสิบสอง ลบสามกับสอง โดยตรง ลบหกสิบแปด ลบหกกับแปด ลบหกไม่ได้ ลบสิบ บวกห้า ลบหนึ่ง ลบแปดไม่ได้ ลบสิบ เพิ่มสอง ลบสิบ ไม่ได้บวกสี่ ลบห้า เพิ่มสองนะคะ ได้คำตอบ สี่สิบเก้า มีสี่กับเก้านะ ต่อไปข้อเจ็ดค่ะ ยี่สิบเจ็ด สี่สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด สิบหก สามสิบ ห้าสิบแปด เก้าสิบสี่ ยี่สิบเจ็ด มีสองกับเจ็ด สี่สิบเก้า มีสี่กับเก้า สี่ไม่ได้ สี่ไม่ได้บวกห้าลบหนึ่ง เก้าไม่ได้ลบหนึ่ง เพิ่มสิบนะคะ ยี่สิบเอ็ด มีสองกับหนึ่งโดยตรง สิบหก มีหนึ่งกับหก หนึ่งไม่ได้ลบเก้าเพิ่มสิบ หกไม่ได้ บวกหนึ่งลบห้าเพิ่มสิบนะคะ สามสิบ มีสามกับศูนย์ ห้าสิบแปด มีห้ากับแปด แปดไม่ได้ลบสอง เพิ่มสิบไม่ได้ลบเก้า เพิ่มสิบในหลักร้อย เก้าสิบสี่ มีเก้ากับสี่ สี่ไม่ได้บวกห้าลบหนึ่งนะคะ ข้อนี้ตอบ สอง เก้า ห้า ค่ะ ต่อไปข้อแปด สี่สิบ ลบยี่สิบเก้า หกสิบสาม แปดสิบสาม เก้าสิบสอง ลบห้าสิบเจ็ด ลบสิบแปด สี่สิบ มีสี่กับศูนย์ ลบยี่สิบเก้า ลบสองกับเก้า ลบเก้าไม่ได้ลบสิบ เพิ่มหนึ่ง หกสิบสาม มีหกกับสาม แปดสิบสาม มีแปดกับสาม แปดไม่ได้ลบสอง เพิ่มสิบ สามไม่ได้บวกห้า ลบสอง เก้าสิบสอง มีเก้ากับสอง เก้าไม่ได้บวกสี่ ลบห้า เพิ่มสิบ สองปัดขึ้นสองเม็ด ลบห้าสิบเจ็ด ลบห้ากับเจ็ด ลบห้าไม่ได้ลบสิบ เพิ่มห้า ลบเจ็ด แยกห้ากับสอง ต่อไปลบสิบแปด ลบหนึ่งกับแปด ลบแปดไม่ได้ลบสิบ เพิ่มสองนะคะ ข้อนี้ได้คำตอบ หนึ่งเจ็ดสี่ นะ ต่อไปข้อเก้าค่ะ ข้อเก้าอ่านโจทย์เลย ห้าสิบเจ็ด สามสิบหก เจ็ดสิบห้า หกสิบแปด สี่สิบ ยี่สิบเก้า สิบสาม ห้าสิบเจ็ด มีห้ากับเจ็ด สามสิบหก มีสามกับหก หกไม่ได้บวกหนึ่งลบห้าเพิ่มสิบ เจ็ดสิบห้า มีเจ็ดกับห้า เจ็ดไม่ได้ลบสามเพิ่มสิบ ห้าปัดลง หกสิบแปด มีหกกับแปด หกไม่ได้บวกหนึ่งลบห้าเพิ่มสิบ แปดไม่ได้ลบสองเพิ่มสิบ สี่สิบ มีสี่กับศูนย์ สี่ไม่ได้บวกห้าลบหนึ่ง ศูนย์ ยี่สิบเก้า มีสองกับเก้า เก้าไม่ได้ลบหนึ่งเพิ่มสิบ ไม่ได้ลบเก้าเพิ่มสิบในหลักร้อย สิบสาม มีหนึ่งกับสาม ได้คำตอบเท่าไหร่คะ สาม หนึ่ง แปด นะ ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อสิบ สี่สิบเจ็ด หกสิบสี่ ลบยี่สิบห้า แปดสิบสาม ลบหกสิบ สิบเก้า ลบห้าสิบสอง สี่สิบเจ็ด มีสี่กับเจ็ด หกสิบสี่ มีหกกับสี่ หกไม่ได้ลบสี่ เพิ่มสิบ สี่ไม่ได้ ลบหก เพิ่มสิบ ลบยี่สิบห้า ลบสองกับห้า ลบสองไม่ได้ ลบสิบ เพิ่มแปด ลบห้า ไม่ได้ ลบสิบ เพิ่มห้านะคะ แปดสิบสาม มีแปดกับสาม แปดไม่ได้ลบสอง เพิ่มสิบ สามปัดขึ้นสามเมตร ลบหกสิบ ลบหกกับศูนย์ สิบเก้า มีหนึ่งกับเก้า เก้าไม่ได้ลบหนึ่ง เพิ่มสิบ ลบห้าสิบสอง ลบห้ากับสอง ลบห้าไม่ได้ลบสิบ เพิ่มห้า ลบสองปัดลงสองเมตร เหลือคำตอบเท่าไหร่คะ เจ็ดสิบหก มีเจ็ดกับหกนะ ค่ะ เสร็จแล้วในคอลัมน์ B หนึ่งถึงสิบ นะคะ ที่เหลือให้นักเรียนลงมือทำคอลัมน์ A ทั้งหมดนะคะ แล้วเช็คคำตอบกับคุณครู ข้อไหนที่ได้คำตอบไม่เท่ากันก็ตรวจเช็คด้วยกัน กลับไปฟังซ้ำอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ